สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะราศีเมษค่ะสิงห์ค่ะแล้วก็ธนูนะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นกันก่อนแล้วก็ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ ดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณสำหรับครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุไฟ พี่มีความรู้สึกว่าชาวธาตุไฟใครก็ตามที่กำลังอยู่ในจังหวะเหมือนแบบทำงานประจำอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณว่าเอาฉันออกไปจากตรงนี้ทีฉันลุกไปทำงานไม่ไหวไร้ passion เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่งานทุกอย่างอะพี่เห็นนะมันประดังเข้ามาในช่วงสัปดาห์แรกอะ เนี่ยสัปดาห์2สัปดาห์แรกของคุณเนี่ยมันจะประดังเข้ามาแล้วมัน ทุกอย่างคือมัน priority ไม่ได้ ต้องการเร็วต้องการด่วน ต้องการความถูกต้อง <coughs> ขออภัยค่ะ ซึ่ง มันเหนื่อย คุณเจอกับ สถานการณ์การทำงานที่มันโหลดจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวในเวลานี้ นะคะในเวลานี้ที่ตัวคุณเอง รู้แหละว่ามันมีทรงจะเป็นประมาณนี้เหมือนช่วงใกล้ๆสิ้นปีอย่างเงี้ยลูกค้ากำลังเร่งส่งของกำลังเร่งลายผลิตคนนั้นจะเอานั่นคนนี้จะเอานี่จะมีโปรโมทตรงนั้นจะแก้ไขตรงนี้ คุณรู้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันสามารถล่วงเวลาทำไว้ก่อนเพื่อให้ตัวเองสามารถอยู่ในโหมดปกติในชีวิตประจำวันได้มากที่สุด ยอมเหนื่อยตรงนั้นแล้วทำซะ เพราะว่ามันจะถาโถม และรวดเร็วและมันจะบีบคั้นให้ตัวเองนอกจากที่เหนื่อยอยู่แล้วมันก็ไม่อยากจะลุกขึ้นไปทำงานอีกอยากให้แก้ไขเพราะสิ่งที่คุณคาดหวังคือความตะต่อนยอน เรื่อยๆมาง่ายๆค่อยๆมาค่อยๆมา แต่มันไม่ค่อยๆมาสิ่งที่คุณเจอหน้าที่การงานขึ้นมาเตือนก่อนเลยจะเป็นแบบนั้นเจ้านายก็จะดุ <coughs> เพ่งเล็งเป็นพิเศษนะคะ กลับไปถึงบ้านนอนไม่ค่อยหลับอีก สภาวะ จากหน้าไพ่ขึ้นมาคุณสามารถเรียกว่านอนได้ไม่ถึง 4-5 ชั่วโมง ต่อคืนได้เลยนะเพราะฉะนั้นน่ะลองเช็คลองปรับที่ตัวเองนิดนึงส่วนหนึ่งนะคะมันเป็นหน้าไพ่ที่เริ่มมองหาสังคมใหม่ๆมองหาโอกาสใหม่ๆมองหาอะไรใหม่ๆแล้วซึ่งพี่มองว่าในช่วง2สัปดาห์นี้มันอาจจะยังไม่ใช่ แต่อีกนิดนึงเมื่อคุณสามารถที่จะพักผ่อนเต็มที่พักผ่อนเพียงพอเซนส์คุณจะทำงาน เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงหรือถ้าไม่อย่างนั้นในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะได้ไปปรึกษาผู้รู้อะ ไปสอบถามเลยไอ้ที่เจออยู่ในปัจจุบันเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ตัวเราหรือเราอยู่ผิดที่ ฟีลประมาณนั้นคุณจะได้รู้คำว่า ที่ของคุณกับที่ที่ไม่ใช่ของคุณอ่ะมันมีอยู่จริง ไม่ใช่คนคนนึงจะสามารถ apply แล้วสะดวกสบายเจริญรุ่งเรืองไปได้ในทุกๆที่ทุกสถานการณ์มันก็ไม่ขนาดนั้น ถามว่ามันมีไหมก็คงมีอ่ะแต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนแล้วเราก็อาจจะเป็นบุคคลส่วนใหญ่แค่นั้นเอง การเงินเห็นจะได้มีโอกาสนะฮะ จากรายได้จากความสวยงาม รายได้ลาภผลจากความเสน่หา สามารถมีเข้ามาตรงนั้นได้ ซึ่งถามว่ามีเกณฑ์ใช้ของใช้เงินไปกับความรักก็ได้ หรือมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองจะได้ไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้มานานก็ได้ ฟีลประมาณนั้น ที่ไม่อยากเชื่อมโยงในเรื่องของความสัมพันธ์ซะอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะแถวข้างล่างในความสัมพันธ์มันมีประเด็น สำหรับ5ถ้วยมันสามารถหมายถึงตัวเรามีความรู้สึกเหมือนจริงๆความสัมพันธ์มันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันแหละความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันแหละแต่มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ จากหน้าไพ่ที่เห็นยังคงโฟกัสกับเรื่องราวในอดีตยังคงโฟกัสกับสิ่งที่มันจบไปละทำให้มันไม่มีกระจิตกระใจที่จะมานั่งแก้ไขหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะขึ้นมาบอกคือ ให้นึกถึง ความสัมพันธ์อันดี ให้นึกถึงกว่าที่จะมาถึงจุดนี้มันผ่านอะไรมาบ้างให้นึกถึงคำว่าครอบครัว อันนี้สำคัญถ้าใครกำลังมีปัญหาอยู่ในเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาเรื่องอะไรนะ ให้นึกถึงคำว่าครอบครัวเข้าไว้ ให้นึกถึงคำว่าครอบครัวเข้าไว้แล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นจุดเหล่านี้ไปได้เพราะอะไรเพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งอะ เมื่อมันผ่านพ้นจังหวะความเครียด จังหวะความตึงมันไม่มีจังหวะที่ฝนตกตลอดชีวิตอยู่แล้วพอมันพ้นไปได้คุณก็จะรู้สึกได้ว่า เราก็แน่เหมือนกันเนาะเราก็คือบุคคลคนหนึ่งที่ผ่านมาได้และตัวคุณเองสิ่งที่พี่เห็น คุณจะมีวิธีการเอาตัวรอดที่ไม่เหมือนคนอื่นนะชาวธาตุไฟเพราะฉะนั้น เชื่อเถอะวิธีการเอาตัวรอดหรือวิธีการเอาชนะที่คนอื่นทำได้ มันไม่ใช่ทางคุณ ในส่วนทางของคุณก็ไม่ใช่ทางที่คนอื่นทำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคุณมีแพทเทิร์นของคุณเอง ที่ไม่เหมือนใครพี่เอาใจช่วย unique มากๆนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้เหนื่อยหน่อยแต่ยังไหวนะ เหนื่อยหน่อยแต่ยังไหวนะฮะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายน เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ ไปค่ะไปต่อกันนะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุไฟ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปสามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้เลยนะคะ เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนั่นเองนะคะของใครกันหนอ ขอไพ่ค่ะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นใครเป็นอย่างไร มีไพ่ Hierophant นะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถเชื่อมโยงกับชาวราศีพฤษภได้และเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อ การศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณี มีไพ่สี่ไม้เท้า นะคะ ความสัมพันธ์ที่หมายมั่นปั้นมือนะคะ ถึงความสัมพันธ์ในอนาคต ถึงความสัมพันธ์ที่ ตัวเราเองมีความรู้สึกว่า อยากจะลงเอย อยากจะไปต่อ ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คิดมาแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญ ค่อยๆเริ่มต้นจากคนรู้จัก บางท่านเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน บางท่านเชื่อมโยงกันเพราะว่ามีคนใกล้ตัวรู้จักกันแล้วก็ได้เชื่อมโยงดึงมาถึงกัน ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เร่งรีบเร่งร้อน แต่ขอให้มั่นคง เนี่ยมีไพ่6ถ้วย คุณกลับไปเจอรักเก่าในอดีตหรือเปล่า หรือถ้าไม่อย่างนั้นมันคือลักษณะความสัมพันธ์ที่คนของคนที่มีอายุค่อนข้างห่างกันอะ แล้วยังไงอีก ขอไพ่หน่อย โหมี The Empress ด้วย เหมือนเจอคนที่ใช่อ่ะ เหมือนเจอคนที่ใช่ ในเวลา ที่ใช่ไหม ต้องมาลุ้นกัน ต่างคนต่างเห็นแล้วรู้สึกเหมือนแบบมันโอเคอะ คิงถือเหรียญ คนใดคนหนึ่งเลือกที่จะไม่แสดงออกในความสัมพันธ์ แต่เป็นคนที่เรียกว่า ถ้าแสดงออกแล้ว อยู่แล้วคืออยู่ยาว มีไพ่ Judgment ต่างคนต่างเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต ต่างคนต่างเชื่อในวาระของกันและกัน เหมือนช่วงจังหวะที่แบบอะไรก็ตามที่รอคอยมา แล้วมันมาลงที่ตรงเนี้ย เหมือนเป็นคำถามประมาณว่าไปอยู่ที่ไหนมา อะไรเงี้ย Wheel of Fortune ความสัมพันธ์นี้สำเร็จได้ด้วยโชคชะตา ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็น timing และเป็นเวลาของคุณแล้วนะ ชาวธาตุไฟ ที่ตัวคุณเองสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้ว่าหรือจะเป็นคนนี้อ่ะ ไม่เคยเซนส์ดีเท่านี้มาก่อนเลยนะ อะไรแบบนี้ได้ นะคะ <coughs> เห็นปุ๊บชอบปั๊บ ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยคลิก แต่อันเนี้ยเห็นปุ๊บคลิกปั๊บ เห็นปุ๊บรู้สึกได้ เห็นปุ๊บทำให้เรามีความรู้สึกว่าหรือคนนี้จะเป็นคู่ บางท่านไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะ แล้วก็มาเจอคนเนี้ย คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะประทานมาให้ 7 เหรียญ The Lover ใช่แน่ๆ เนื้อคู่แน่ๆ ฟีลลิ่งคนนี้คือคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิต อะไรก็ตาม ที่เป็นพลังงาน ดึงดูดให้คุณและเขาจูนเข้ามาหากัน ไปลุ้นกันว่าจะสำเร็จไหม นี่คือหน้าไพ่ใคร ขอไปดูซิคุณรู้สึกยังไงกับเขาชาวธาตุไฟ 3ถ้วย เป็นไพ่รู้สึกหน้าไพ่พลังงานดีเหมือนไม่มีอะไรต้องดูเลยนะเมื่อกี้ มี3ถ้วยมี Wheel of Fortune มีไพ่5เหรียญ Empress 6ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่1ดาบ คุณค่อนข้างมั่นใจกับความสัมพันธ์นี้นะ สามารถเป็นคนเก่าในชีวิตคุณ สามารถเป็นคนที่อายุห่างกัน สามารถเป็นคนที่เคยรู้จักกันแต่ไม่เคยสปาร์ค แต่พลังงานบางอย่าง ทำให้คุณมั่นใจว่า หรือจะเป็นคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่7ดาบ 7ดาบ The Lovers 9ไม้ 5ดาบ 4ไม้ 1เหรียญนะคะ ไพ่แถวบนนะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ พี่ต้องขยับเนาะ จากที่เห็นสถานการณ์ในหน้าไพ่ คุณ เหมือนแบบ ช่วงจังหวะระยะเวลาทำให้คุณและเขาได้มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ได้มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์เจอกันในกลุ่มเพื่อนคนที่แนะนำก็ดี มันเป็นสภาวะการห่างหายกันไปนาน แล้วได้มีโอกาสกลับมาเจอกัน หรือในบางท่านน่ะ คือเจอกันปุ๊บเหมือนรู้จักกันมานานน่ะ คลิกกันได้ทันทีเหมือนคนที่ตามหาโมเมนต์ความสัมพันธ์นี้มานาน แล้วพอมาเจอกันแล้วมันเหมือนเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกันได้ คุณรู้สึกได้ คุณสัมผัสได้ว่าคนคนนี้ใช่ คนคนนี้คือคนที่ตามหา คุณรู้ได้ด้วยเซนส์ของคุณ ในความรู้สึกของเขา คนคนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน แต่ตัวเขาเองไม่มั่นใจในตัวเองว่าแบบ มันจะใช่หรือเปล่า คุณยังโสดอยู่ไหม คุณยังโอเค คุณจะโอเคกับเขาไหม มีอะไรที่ ปกปิดปิดบังมีอะไรที่ไม่สะดวกหรือเปล่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีประวัติ หรือเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว <coughs> ก็ได้หรือเป็นคนที่เรียกว่าอาจจะมี เรื่องไม่ค่อยสวยหรูในชีวิตสักเท่าไหร่ในชีวิตของเขาอะนะแล้วเขาก็คิดว่าถ้าเขาจะเปิดรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตในเวลานี้ จะโอเคไหม ถ้าคุณรู้เรื่องส่วนตัวของเขาคุณจะโอเคหรือเปล่าคุณจะยอมไปต่อกับเขาหรือเปล่า ซึ่งเขาก็สัมผัสได้ถึงสภาวะความสัมพันธ์แบบเป็นเนื้อคู่เช่นกัน ค่อนข้างกลัวด้วยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนเป็นคนที่อยากจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้นะเหมือนเป็นคนคุยหลายคนแต่จริงๆแล้วเหมือน ตัวเขาเองอยาก ได้ใครสักคนที่ ปลอดภัย แล้วก็เป็นคนที่จะสามารถคอมมิตเมนต์กับเขาได้ ในระยะยาว ต้องเป็นคนที่รับข้อเสียเขาได้ด้วยนะชีวิตคนคนนี้ค่อนข้างผ่านสมรภูมิ ปัญหา <coughs> มาเยอะนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอะ หกไม้เท้า คุณเป็นคนที่โดดเด่น โดดเด่นกว่าใครและเข้าถึงยาก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก นะคะถึงแม้ว่าเขาจะ แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีแต่ว่าคุณก็น่าจะเป็นคนที่เรียกว่า เหมือนแบบ ถ้าสามารถพูดคุยได้มันก็จะเป็นแนวแบบขอบคุณค่ะขอบคุณครับแค่นั้นแล้วก็คือแบบจบอะไรเงี้ย ไม่ใช่คนที่เข้าถึงง่ายทั้งที่จริงๆแล้ว เขาอยากจะเข้าถึงอยากจะพูดคุยอยากจะสื่อสาร เป็นคนที่อยู่ไกลๆจากเขาออกไป ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาชอบเงียบหายคะ The Devil เดี๋ยว ไพ่ติดกัน5ถ้วย มี Devil มี5ถ้วย Hermit King ดาบ คนคนนี้บอกแล้วค่อนข้างมีด้านมืด มีประวัติ มีมุมลึกๆอะไรที่คุณไม่รู้พอสมควร เพราะฉะนั้นเขาก็ หนึ่ง อาจจะไปทำงานของเขา นะคะ บางท่าน เขามีเรียกว่ามี night life ก็ได้นะ ชีวิตยามค่ำคืนอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นคนทำงานกลางคืนนะคะสองเป็นคนที่ด้วยความที่อย่างที่บอกเขาน่าจะเป็นคนมีปมหรือมีอะไรที่ค่อนข้าง move on ได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆที่เขาหายจากคุณไปเนี่ยเขา ไปใช้เวลาอยู่ในมุม dark dark ของเขาอะ เศร้าๆของเขา แล้วก็ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าถ้าเขาหายไปอะบางครั้งอะถ้าคุณไปตามถ้าคุณไปพูดคุยไปสื่อสารส่งพลังงานดีๆไปให้อันนี้กลายเป็นตรงกันข้ามเลยนะเพราะว่าอยากอยู่คนเดียว เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นบ้างไหมคะ ถ้าพูดพูดว่าไง คิงถือถ้วย เก้าถ้วย Temperance แล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วย จากหน้าไพ่เนี่ย บอกเลยว่ากำลังจีบอยู่ พูดไหมพูด เมาท์มอยในวงเพื่อน ถูกใจมากเลยกำลังจีบอยู่พยายาม เข้าหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แต่พยายามจีบอยู่ เพราะว่าชอบ นะคะ ขอไพ่หน่อยสิ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ The Fool The Sun Hangman สองถ้วย จากหน้าไพ่เหมือนมีเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสในการเดินทาง นะคะ นัดมาพูดคุยเจอกัน เปิดใจ แต่ในสถานการณ์เปิดใจมันยังไม่ใช่การคอมมิตเมนต์นะ จากไพ่ที่ขึ้นมา แต่พูดคุยกันมีการเหมือนแบบเปิดใจซึ่งกันและกันว่า ต่างคนก็ต่างรู้สึกยังไงอยากไปต่อ ประมาณไหนก่อนอะไรเงี้ย ลองคุยประมาณนี้ไหมลอง เขาเรียกว่าไงอะมานั่งศึกษาประวัติกันก่อนว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร Life Activity แบบไหนมีโอกาสในการประสบพบเจอซึ่งกันและกันมีโอกาสมีแพลนในการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่สถานะเนี่ยคุณจะไม่ได้คิดว่ามันจะขยับมากขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันจะมีแผนในการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ นะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่9ดาบ มี9ดาบมีควีนถือเหรียญนะคะ มีไพ่1ถ้วย แล้วก็มีไพ่ Emperor นะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย คุณเป็นคนที่สร้างความปวดหัวให้เขา คุณเป็นคนคนหนึ่งที่ เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถดีลคุณได้ พยายามหยิบยื่นความรักความรู้สึกที่ดีก็แล้ว แต่คนคนนี้นอกเหนือจากความรักความรู้สึกที่ดีต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ มีหัวธุรกิจด้วย เขาไม่ใช่ที่แค่คนที่จะเข้ามาหาคุณแล้วก็แบบแค่รักคำว่ารักอย่างเดียวแล้วมันจะอยู่ได้อะไรเงี้ย ยอมรับก็ต้องมีเรื่องของในการแบบทำธุรกิจด้วยกัน เห็นความมั่นคง เห็นโปรไฟล์ซึ่งกันและกัน ด้วยเหมือนกันนะ จากไพ่นะคะ ยึดเรื่องของความเหมาะสมด้วยเช่นกัน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน รูปแบบไหนคะ The Chariot King ถือเหรียญ Knight ถือดาบ แล้วก็ไพ่ The Star ราศีกุม นะคะ จากหน้าไพ่ สถานการณ์ที่ขึ้นมา พี่ว่าถ้ามันในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของระยะทาง เรื่องของการแข่งขัน คู่แข่ง คนคนนี้ก็พร้อมนะ แล้วถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้มันมีการเดินทางมาเจอกัน มาพูดคุยมาสื่อสารด้วยกันและกัน เพราะเชื่อเหลือเกินว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีเรื่องของ การต่อยอดธุรกิจได้ มีความเหมาะสมซึ่งกันและกันได้ อยากให้เหมือนเปิดโอกาสซึ่งกันและกันในการเดินหน้าในความสัมพันธ์ แล้วมันจะได้มีโอกาสมาประสบมาพบมาเจอกัน ฟีลประมาณนั้น ดูสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ มี3ดาบขึ้น มี3ดาบ มี7เหรียญ มีคนคนหนึ่งจะต้องเฮิร์ตจากการที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะ ใส่ใจแต่ ความมั่นคงของตัวเอง ปัญหาตัวเองแน่ๆนะคะ ไม่ได้ใส่ใจความสัมพันธ์ เพราะอีกคนหนึ่งกำลังแบบการเงินดีมาก เฟื่องฟูมาก อะไรหลายๆอย่างกำลังเหมือนแบบ ลุ้นเรื่องบ้าน ลุ้นเรื่องเงินก้อน ลุ้นเรื่องงานใหม่อยู่ จนทำให้ไม่ได้สนอกสนใจความสัมพันธ์ ของอีกฝ่ายหนึ่ง ในช่วงเนี่ย 2 สัปดาห์เนี่ย ฟีลจะเป็นแบบนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณน่ะ ชาวธาตุไฟ The World 2 เหรียญ Strength แล้วก็ไพ่ เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หลายๆคนนะกำลังเจอกับความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าพอมาเจอกันคุยแต่เรื่องธุรกิจ คุยแต่เรื่องเงิน แต่จริงๆแล้วเนี่ย หนึ่ง เขามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ถ้าจะไปต่อด้วยกันได้มันไม่ใช่แค่เรื่องคำว่ารักคำเดียวอะ มันมีในเรื่องของความเหมาะสมกันเข้ามาด้วย สอง ในบางเคสเนี่ย เขาเหมือนประมาณว่าเขาก็ไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไง ในเมื่อตัวคุณเองเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานที่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องคุย ด้วยความที่ชาวธาตุไฟเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเต็มในชีวิตอยู่แล้วในระดับหนึ่งอะชีวิตไม่ได้ขาดอะไร นะคะบางครั้งก็คือก็แค่ไม่มีคู่ในเวลานี้แค่นั้นเองอะ มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าก็ไม่รู้จะต้องเข้าหาด้วยเรื่องอะไร ก็ต้องใช้เรื่องที่ ยังไงถ้าเข้าหาด้วยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานการเงิน ยังไงคุณก็ต้องตอบเขาอยู่แล้ว ยังไงคุณก็ต้องพูดกับเขาอยู่แล้ว มันก็แค่เป็นหนึ่งกลยุทธ์ในการที่เขาจะหาวิธีเข้าหาคุณเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้ เขาเองก็แอบมีเซนส์อยู่เหมือนกันว่าคุณน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ใช่ แต่เขา อาจจะเป็นคนทรีตคุณไม่เป็น ไม่รู้ว่าต้องเข้าหาด้วยแบบไหน ต่างคนต่างมีความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ฟีลประมาณนั้น นะ ในขณะที่ตัวคุณเองก็สัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดว่าคนนี้น่าจะเป็นเนื้อคู่ไหมนะ รู้สึก spark รู้สึกสนิทกันง่าย แต่ตัวเขาเอง ก็ยังมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเขาเข้าหาคุณเร็วเกินไป แสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์เร็วเกินไป แสดงออกถึงการต้องการที่จะพัฒนาเร็วเกินไป ตามเซนส์ของเขาอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าคุณจะมองว่าเขาเข้ามาเพื่อ หลอกคุณหรือไม่จริงใจกับคุณหรือเปล่า ฟีลประมาณนี้ นะคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้ชาวธาตุไฟ มีไพ่เชี่ยวชาญ นะคะ เรื่องความรักนะคะ คนโสดรักแท้ของคุณคือคนที่มีความหลากหลายด้านความสามารถและเป็นคนทำอาหารอร่อย คนมีคู่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างครบถ้วน เรื่องการงานนะคะ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของคุณจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนในงานให้สำเร็จได้ เรื่องเงินมีรายจ่ายในการพัฒนาทักษะและพัฒนาธุรกิจของตนเอง สุขภาพปวดแขนปวดกล้ามเนื้อและเคล็ดลับขอพรพระแม่กาลีจะสมหวังนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงในครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุไฟในพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ